กันเลย
การการเก็บรายละเอียดการพลิ้วมันได้หมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะว่าเองอ่ะ
แต่เห็นตรงกันว่าสิ่งที่มันขาดไปก็คือพลังน้ำหนัก
วันนี้เขาเป็นตากล้องเหรอ
อยู่ได้ตรงนั้นแค่นั้นเองครับ ที่มันสูงสูง
ดิบไหมคะ ดิบ
ก็ช้ำเลิกก็ช้ำ
สามอันเลยนะเข้าใจไหม
จะนี้กลับมาเป็นเช่นไรอดใจรอสักครู่
แล้วก็อ่ะพี่แวว
อร่อยมากจริงๆค่ะ ว่าต้องกด
ใจ เพชรตัดเพชร
หรือว่าจะสี่
มาร่วมจอยร่วมแจมความสนุกห้าจังหวัด
แต่อันนี้ของทีมอันหนึ่งด้วยนะ
ให้พี่แพร
ทั่วไทย
โน
พร้อมยกทัพเหล่าศิลปินชื่อดังจากรายการเพชรตัดเพชรมาส่งต่อความสนุกครั้งที่ห้า
พี่แพรวมีอันนี้ด้วยหนูกินเยอะๆ หนูต้องกินอันนี้ ตามนี้เข้าใจไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ยี่สิบกรกฎาคม
ของหนู
สองพันห้าร้อย
ขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
กลางไหม
จังหวัดราชบุรี เริ่มสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
โอ้โห ทีมทีมไว้ตรงนี้ไหมคะลูก
ภายในงานพร้อมเปิด
ขอน้ำจิ้มด้วยส
เข้าสู่ มูซิ่งมิหาโชค
ถ้าไม่สะดวกก็ไปล้างมือเอามือจับก็ได้
งานนี้ชมฟรีตลอดงาน
อ๋อ
แม่ในนี้ของพาวหมดเลยใช่ไหม
หนูสะดวกมือใช่ไหมโอเคไปล้างมือ
ในนี้ของพาวหมดเลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ อันไหนของพาวบ้าง
อันนี้คนละอันอ๋อขอนี้
แกขอเทไข่ก็
อันไหนที่ทีมของกินอะไร ทีมกินอะไรเมื่อกี้ที่ทีมชี้อะไร
ไม่รู้
กินดิบแล้วเหรอเราอ่ะ
กินแล้วดิบอร่อยดีแต่ว่าไม่ชอบ กินได้แต่ไม่ชอบ
ไม่ใช่ two in one ของอิง Head and Shoulders two in one
แหละ ทุเรียนหมอนทอง
ยาสีฟันโอเคโลโบ
สรุปกินกินอะไรบ้างเนี่ย
หอมหอม
แม่สรุปอันนี้สองอันของเขาใช่ไหม
อะไรเนี่ยยี่สิบบาท แซลมอนอ่ะยี่สิบบาทไม่ที่อนุสาวรีย์ร้านประจำเขาทำอ๋อเขาทำสดๆเลย แต่ต้องสีสด ใช่ของเขาแบบสะอาดอ่ะคือแล้วชิ้นใหญ่ด้วยปลาแซลมอนแบบชิ้นใหญ่มากรู้จักแพรว
ตรงนั้นมีมือถือเขาปะตอนไหนอะ
ๆก็โรงเรียนโรงเรียนเซนโยไงมีร้านหนึ่งที่เป็นซูชิอ่ะ ไม่มีร้านซูชิแต่ว่าแพรวพราววันนั้นงานใช่ไหม หนูซื้อทันเหรองานโรงเรียนอ่ะน่าคือแม่ที่โรงเรียนเซนโยเนี่ย
ฮะ ร้านที่ติดกับร้านเลยนะ
โอเซ็ง
เล็บไง
ร้านแม่โรงเรียนเซนโยก็อร่อยอยู่
ฮะ
ร้านแม่โรงเรียนเซนโยนี่แหละแต่ก่อนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าปีนี้เขาน่าจะขาดรายได้ไปเยอะปกติอะแม่แม่เขาจะแบบว่าสั่งอันเนี้ยเป็นอาหารชุดอะเก้าสิบเก้าอยู่นะก็แพงนะ ซูชิแค่สองชิ้นเอง
ผมแพรวๆใช่ไหม
เอาไปไว้ในนั้นหน่อยดิ
อ่ะแม่วางไว้เลย
กินอะกินให้หมดเลย ดูต่อมคนละอัน
<laughs>
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเมร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีน่าออริจินอล รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำบทเพลงจากปลายปากกาของครูชลธีทานทองอย่างสุนาเสียงครั้งแรกเมื่อปีเป็นบทเพลงที่มีชื่อเสียง
กิม
และใครหลายคนรู้จักจนถึงปัจจุบันวันนี้บทเพลงในอดีตจะถูก
จานเดียว ทุกคนค่ะตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเราจะไปเล่นไฟเย็นกับกระเทียมกันนะคะ คนละถุง มา
เอาไป
นี่เราจะไปเล่นไฟเย็นกับกระเทียมกัน
เอาไปเล่นกันเถอะ
ไปเลย ไฟแช็กมายัง
ไฟแช็กไม่มีแต่เราเล่นกระเทียมรอเถอะ
ปิดประตู
แต่หนูจะนั่ง
ปิดประตู มีครีมเนาะ
นะนกเป็นยังไงกันบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยโยนทีเดียวเลยเหรอ
ค่ะ เบาๆ
ก็มันตก
จุ๊บป้าถือให้หน่อย ตอนนี้รายการจะเล่นกัน
กดถ่ายแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ครีม
เอ้า หมดเลย <laughs> ตะกี้ระเบิดทีเดียวดังปึ้งเลย หมดไหม
ผมพาเมื่อกี้นี้ก็เป็นครับ
หมดแล้ว
แต่เหมือนยังมีบางอัน ยังมีบางอัน
เออ
ไปมันไปแล้วอ่ะ
ไปทั้งถุงเลยเหรอ
เออ
โยนไปทำไมอะ
เฮ้ย
ครีม เป็นผง
ให้ถ่ายอะไรอ่ะเนี่ย ไม่รู้ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายอยู่สิ
ไม่แล้วไฟแช็กไปไหนล่ะ
ดูนะสี
ไม่รู้ครับไปถามนะหนุ่ม
จึ๊บมัน
อ้าวทิ้งถุงทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพอเราจะเล่นไฟเย็นกันเลย ทุกคนเดี๋ยวจะมาเกะถุงไฟเย็นกันก่อนเลยนะคะ ดูเกะได้เลยนะแก อู้แกะถุงไฟเย็นแล้ว อันนี้ค้างอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่นี่ถ่ายอยู่สิ
นี่
งั้นเดี๋ยวเรากลับด้านนอนก่อนเพราะเรา
<laughs> นี่
เพราะว่าเมื่อกี้เราแกะผิดด้าน
มาขอลองกดได้ไหมมาเร็ว
ลองกดดู
<laughs>
ลองกดสิ
ใช้ที่ไหนเล่ามันมันมันยากตรงเนี้ยมันต้องทำอย่างนี้
อ๋อ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนไฟ
ครีม
เอามันไม่ติดนาทีอะโอ้ยแว่นตก
ครีมอะ ครีมชอบมือสั่นอะ
แว่นกำลังจะตก
พี่ครีมชอบมือสั่น
เราจะขอด้วยค่ะ
พี่ครีมดีๆ
เอาตรงปลายสิจ๊ะนั่นแหละตรงปลายสีครีมมันไม่เอาตรงปลายล่ะ
คิดทำไม พี่ครีม
เอามาจากไหนตรงนี้วางอยู่ไหน
นั่นหนูหยิบมาให้ในห้องนั้นแหละ
อ๋ออยู่ในห้อง
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกครีม
ไฟมันหล่นนะ
ทำอะไรอะคะไม่เป็นไรเป็นไฟเย็นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ตาตาฟ้าอย่าตกไฟ อย่าให้ใครหมดอย่าให้หมด
หมดแล้ว
งั้นเราขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะเล่นเรื่อยๆเลย เฮ้ยอันนี้มัน เจ็บนะครีม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย จักรจีจักรจี
พี่ก็เจ็บครีมทำ ป้าเอาเหรอ มาดิเอาด้วยพี่ครีมอย่าเดินตามพี่
เฮ้ยทำไมมันมีสองจุด
อย่าเดินตาม
มันมีสองจุด มีสองจุด
ไม่จะเป็นอะไรเลย
มีสองจุด
ไม่จะเป็นอะไรเลย นี่ให้ยุงตายเลยนี่นี่นี่ยุงยุงไอ้เจ้ายุงเนี่ยให้มันยุงมันตายเลย เออตายแล้ว
เอ้าดับหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วของหนูยังไม่หมด หมดแล้ว
แต่ของหนูยังไม่หมด
หมายถึงว่าไฟ
อ๋อ
ทำไมตรงนี้หมด
ครีมขอต่อหน่อย
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอ
เอาไปเอาไปวางไว้ตรงไหน
มันจะต่อแล้วไปเรื่อยๆนะคะ
อ้าว
ครีมจุดของพี่แพรก็ได้
ได้แล้ว ขอลองเดินไปตรงนั้น
สนุกมากเลยเอ๊ะหมดอีกแล้ว คลิป
การนี้อย่าทิ้งลงข้างล่างนะเดี๋ยวปู่ด่านะ เอาให้ใส่ถุงขยะก้านอ่ะ
พี่แพรพี่พาวดูนะ
คลิปนี้ใจ
เป็นรูปหัวใจ
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
หมดแล้ว
ครูมนทาส่งไฟอะไรมาก็ไม่รู้ ใช่ ไฟเรียนไงพรุ่งนี้
มาอ้อยมา
เป็นอะไรกันเนี่ย
ไฟเย็น
เอาต่อเองดิ
สว่างโล่งมองไม่เห็นหรอกนู่นต้องไปอยู่ตรงนู้นนู่น
น้าเอาอันหนึ่งไหม
นี่ต้องไปยืนตรงนู้น
น้าเอาอันหนึ่งไหม
ต้องยืนที่มืดๆคุณทีม
นี่ได้แล้ว
แล้วก็หมุนอย่างนี้ตัวอักษร
เดี๋ยวของซีครีม
เอาครีม
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยถ่ายเดี๋ยวน้อยถ่ายแบบสโลว์ให้ไปกินแบบเป็นตัวอะไรตัวโออย่างนี้เลย
เอามานี่มานี่
ตัวซีนี่กินตัวซีอย่างนี้
เคเป็นตัว L
น่าจะ
ไหนต้องลองก่อน
I love you
เอาอันเดียว
เอ้า
เอาอันเดียวพอ ไปกินเอา L ก่อน
L
หมดยังจะหมดยัง
ใจหมดแล้วเร็ว
ต่อเร็วๆต่อเร็ว
เอา L เอาเอาแค่ L ตัวเดียวเอาอันเดียวเอาอันเดียว
ไป ครีม
เอาเร็วๆเดี๋ยวให้มืดๆหน่อย โอเค เอา L ยังไงอยู่ข้างล่างอย่างนี้หนึ่งสองอย่างนี้ เอาใหม่หนึ่งหนึ่งสอง
ครีมนี่
หนึ่งสองเออ
เออ
ยกขึ้นยกแขนขึ้น
อ้าวหมดแล้ว
ไป ค่อยๆดิ หนึ่งสองนี้ช้าๆหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูตอนเราเข้าแล้วดีกว่านะคะ นี่นะคะมา
โสมโอที
ข้าว
เพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง และมีสองสกัด โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
ถึงทุกคน ที่มีภาระ คราบเหนียวแน่น หนึบได้เวลาเอาชนะทุกคราบแผ่นใช้พาวินวอช
เฮ้ยมันแกะต่อล่าน่ะ
พาว
อย่าทิ้งอย่าทิ้งที่พื้นลูก
เอาอันนี้จะมีการแสดงโชว์นะครับ
เร็ว
เยี่ยมเลยสามสองหนึ่ง
คอนเสิร์ต แสดงคอนเสิร์ต
โชว์ดีๆหน่อยสิ
มันต้องยกคนละฝั่งเลย
สามสองหนึ่ง
ซีครีมอย่างนี้พาวอย่างนี้ แล้วก็ซีครีมขึ้นที่พาวลง ซีครีมขึ้นพาวลงอย่างนี้เลยเออ
หมด
เดี๋ยวเลยวัด
อ้าว
ไป
เต้นดิ เฮา
หมดย่างไปต่อกับพี่เขาแล้ว ต่อต่อเร็วเดี๋ยวหมด
การแสดงเริ่มได้เริ่มขึ้นแล้ว
เชฟทำนี้นะพี่พี่แพรพี่เอา
หมด
ทำบท
ยังมีอีกไหมป๊า <laughs> คิม
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องรีบมันต้องรีบมันจะหมดแล้วของหนู
คิม
เอาไปต่อเอง หมดแล้วหมดแล้ว
คิมคิมขึ้นนะคิมขึ้น
หมดแล้ว ฮะ
อ่ะนี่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 
ฮะ ขอสองอัน สองอัน ว่าไงเลย
พี่คิมลง เนี่ยเหรอการแสดง
เอาแล้วมันจะหมดไหมเนี่ย
หมดแล้ว
ตายแล้วเอานี้เอานี้
โอ้
ความแรงสุดท้ายอยู่ที่คนนะ เอามา เอามา เอามา
ได้แค่นี้เอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไป เอ๊ะ อะไรอ่ะ
เร็วๆการแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วยังเนี่ย
ไป ยิ้มของพี่จะหมดแล้วหมดจะหมดแล้ว
นี่แหละคือการแสดง
หมดแล้ว
เว้ยไม่ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราจะกลับบ้านกันเลยนะคะ
หมดแล้ว
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อะไร การแสดงมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว ปะ อีกดอก
งั้นไปตอนจะกลับบ้านกันเลยนะคะ